สวัสดีครับพี่น้อง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ FC บอสโจ FC ลาน้อยอุ๋งอิ๋งครับ โอ้ สนามนะครับเพิ่นบ่ให้มันไง เทศบาลตำบลทุ่งกุลา นะครับรถเทศบาลมัน บริการรดน้ำให้อย่างดีครับ เกิดอะไรขึ้น รถดับเพลิงต้องได้เข้าแล้วครับ เขามารดน้ำ อันนี้เวทีน่าจะ ตั้งนะครับ ตรงจุดนี้เพิ่นมาร์กไว้แล้ว นี่ครับ ที่หันหลังใส่ โบสถ์ครับ ใส่อุโบสถ หันหน้าขึ้นไปทาง ทิศตะวันออก นะครับ ตรงซุ้มประตูก็อยู่ ทางหนอง วัดหน้างานมื้อแลงนี่ครับ ถามนะครับผมได้ถามทางกรรมการเพิ่นเพิ่นบ่นี่เพิ่นบ่ได้ บัตรแข็งส่วนหนึ่งก็ว่าจำหน่ายถามพระคุณเจ้าก็ว่าบ่ทันได้จำหน่ายเดี๋ยวรายละเอียด เจอกรรมการผู้จัดสิได้ถามอีกครับ ไวไฟมีอยู่เด้อครับเด้อ ไวไฟ
ได้ไหม
แต่มันเป็น 2G มันเป็นรุ่นเก่า บ่เป็น5
2G ขนาด 2.4 หรือเปล่า
2.4 อ่ะ รถน้ำบ่อยมันไง โอ้ยเจ้ภาคสนามเพิ่นฮ้อนแดดเพิ่นเข้าไปในรถพุ่นล่ะเจ้
ว่าฮอนแดดยังบ่มีแดด
พุ่น
ไปอยู่แดดไปสิตาย
อ่า นี่น่ะว่านี่หม่องเวที แม่นบ่พ่อ ไม้เพิ่นเสียบไว้เวทีเฮานี่
เขามาไหนบ่
มา นี่พ่อคำมอดมาแล้วน่ะ
เลยกับศาลาอันนี้ตัวนั้นแล้วมารถบัส
พ่อมอดมาฮอดแล้ว
สวัสดีครับ
สวัสดี ดีครับพ่อมอดครับ
การแน่คอยหลงไปตัวที่ตัวแดนจะหูบ่ คอยยังเขาวัด เขาวัดแรกมาเอา
โอ้ยเงินไหล
คือวิ่งหยังคอยว่า
มัน GPS บ่จับเลยอยู่นี่
บ่จับบ่จับนี่ มาแล้วกันก็อ่านฟอนี่ เอาขอดูว่ารถขอตกใจมัน นี่รถขอดูเอาบ่นี่
โอ้ยข่อย บ่สิบ่ติด อยากได้
รถคอยดูนี่ล่ะ
เอามาเดี๋ยวสิจัดให้ดอกเดี๋ยวสิไปจัดไฟแนนซ์ผ่อนขี่สำบาย
เอาแบบซอ
นั่นเด้พ่อเพิ่นหมายไม้ไว้ล่ะ แม่นพันไปพุ่น ครับ
ไปจอดน้ำข่อยผม
พุ่นไปจอดในศาลาต่อไฟได้ปลั๊กไฟพุ่น
เขาวัดนี่แหละเนาะ
นี่แหละครับป้องเดียวนี่แหละ โอ้ยเพิ่นกำลังเตรียมงานกันอย่างขมักเขม้นครับพี่น้องร่วมไม้ร่วมมือช่วยกัน ตอนนี้ทางเจ้า ทีมงาน กำนันทีมงานผู้จัดเพิ่นก็เบิ่งพื้นที่ สังกะสีน่าจะล้อมในเดินสนามหญ้านะครับ
ร้านเจ้าแววเขาไหมค่ะ
คุณแม่สวัสดีครับ คุณแม่สวัสดีครับ
จ้า
แม่ทา อยู่บ้านนี่บ่ครับ
อันนี้อยู่บ้านสมงนี่
อยู่บ้านเลาะๆกันจ้า
อย่าว่าเด้อมาถ่า จุดปูสาดมี
เห็นแพ็กกระเป๋ามาเลยบ่เห็นบอกผู้เฒ่า
เอาได้แล้วบัด
อาจจะไปที่ตั้งนะสิ
FC ตัวยง
เอ้ยรับรอง
สาดก็มีกระเป๋าก็มีผ้าห่มก็มีพุ่น
จะเตรียมมา
10 โมง
จักรยานมาคนละคัน
เตรียมมาเมิดแล้ว
มี
ขี่จักรยานมานะบอก
ขี่จักรยาน
จักรยานจอดนะเด้
จักรยานนี่จักรยานเลย
ผ้าห่ม เพิ่งสาดเพิ่งผ้าห่มแล้ว
อืม
ก็บอกมุงมานั่งเลย
โอ้ยเอามุงมา
แม่จักรยาน คุณละขั้น
3 โลมาแต่บ้าน 3 โล
ใช่ จักโลกก็ทางไหนมาทางไหน
นี่ ขี่มาบันไดดอกลมพักกันจูงมา
ว่า
จ้า
มา3 กิโล
3 กิโล
มีแต่ผู้สาว
มีแต่ผู้สาว
สาวรุ่น70 80
ไปเห็นเขาว่า FC อุ๋งอิ๋งมีแต่ผมขาว60 70 80
เออ FC อีหลาอุ๋งอิ๋งมีแต่ผมขาวเป็นบ่
จ้า
เออนี่แม่นบ่
มีวัยรุ่นมีแต่คนขาว
แสดงว่านี่ก็ FC อุ๋งอิ๋งตินี่
FC เฮาบ่ฮู้เล่นฮู้หยังเบิ่งซื่อๆบ่ฮู้เล่นบ่ฮู้ไล่
เบิ่ง YouTube เบิ่งหยังบ่เป็น
บ่
โอ้ยคือ
แต่เป็น FC ได้
เอ๊ะคือเป็นเอ๊ะ
กดเบิ่งนั่นเบิ่ง
เด้
อันนั้นอันนี้
เอา มาฮอดจอดถึง มาฮอดจอดถึงบัดนี้ แรง
ต้นกระพงขาวกับหูแล้วเนาะ
FC โอ้ยขนลุก FC อีหล่ะ
60 70
1 2 3 4 5 6คุณละขั้นบ่เนี่ย
มื้อแลงจังสิมาหลายมื้อแลงจังสิมาหลาย
ผมมี อย่าบอกว่าปั่นจักรยานมาเบิดบ้านเด้
ฟันนี่แล้ว
ปิกอัพก็มีเพราะว่าทางมันไปได้นะ
บ้านเฮาจากนี่ห่างจักกิโล
จ้า
3 กิโล
5 กิโล
3 กิโล5 กิโลบัดนี้ เป็นบ้านใกล้ๆเคียง
บ่ขึ้นฮอดอีหลา อีหลีสิปั่นมาให้เมื่อยเห็น
บ้านนี้คิดฮอดอีหลีจังปั่นมาแม่นบ่นั่น
มึงค่อยไปเบิ่งหลายบ้าน
แม่ว่าแต่มาย่านนี่
คุณฮอดพ้นตาลฮอด
พ้นคกไป
พ้นคกพ้นหยัง
พากันไป กันลิ้น
มันคกได้ฝนตกกันนั่งเบิ่งได้บ่
นั่งเบิ่งบ่พากันเข้าหยังนั่งเบิ่งเปียกจน
ย้อนอุ๋งอิ๋งนี่ล่ะตินี่
มันแต่แจ้งจังไปบ้านไหม
จักรยาน เออ
เอ้ยมีแต่กลงเวที
เออ
เออก็เว้าอีหลีเนาะ
อีหลีอีหลีเอามักหมองใดมักหมองใดเพิ่นเพิ่นเอาจะมักอีหลีอีหลอติบัด
มักเบิดล่ะเทิงวง
ดูบ่อีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งเฮานี่มักโตตนเล่าเออ
มักจังได๋ก็เห็นก็มีแต่อยากเบิ่งเลือดต้นสงสาร
สงสารก่อนทีละ
เพิ่นเบิ่งตกน้ำมัน YouTube กับเพิ่นเว้าหัวกับหัวนำเพิ่นเว้าห้องไห้ก็ห้อง
หายก็หายน้ำหัวก็หัวน้ำนี่ครับ
พ่อแม่ตายบ่ห้องไห้บัดอุ้งอิงเว้าคือมาน้ำตาออก
แม่
ลางเทื่อเพิ่นเว้าก็สะอื้นหัวน้ำหัวใจกับ
แจ้งแรกเขาแม่เขาห้องเขาห้องน้ำเมที่จะของเบิ่งอยู่
จะได้จังเป็นจัง
ยามนี่ก็ให้อุ้งอิงลงมาหาแม่ใหญ่นี่แน่
เออเดี๋ยวเพิ่นมาเฮาก็ไปถ่ายรูปน้ำเพิ่นก็ได้อืมอืม
แม่บ่แม่นเว้านี่แม่ใหญ่นำบ้านนำกันข่อยเป็นฮอดกระดูกทับเส้นข่อยก็ยังขึ้น
แม่มา
ไปใส่มาใส่บ่ได้ต้องขี่แต่จักรยานเขาก็ยังบืนมาแหม
ขนาดเป็น ครับครับ
ปัดไปทางไกลก็ให้ทัวนำเพื่อนส่งไปเทียมไปแต่6 โมง
โอ้ทางไกลนี่ให้
จังเพิ่นไปหาข่อย
เอา
บ่แม่นเว้าทั่วนี่บ้านนำกัน
เออ
เอานี่
เออเออ
ไปทิมไปแต่
ไปเทียมไว้แต่6 โมงเออ
เออ
ปรึกตะวันเกิดตก
แกจึงไปรับ
อืม
มื้ออื่นเสาไปเก็บเอาอะติแม่ใหญ่
ก็จนเข้าลงหาด
จนลงหาด
เขาบ่ล่าเต้ยล่า
มื้อนี้ก็
เรื่องคนเพิ่นว่าบ่ไปนำผู้อื่นดอกพ่อเบิ่งมวลมวลผ้าเมื่อบานกันไปนำแม่ใหญ่นี่มีแต่อยู่ชอดแจ้งมาหลายอยู่ อันยายจันคาเคคายังหารถส่งมานี่บ่ทันได้มาฮอด
เจ้าคือบ่บอกให้เล่าให้คอยจะไปหาเล่า
บ่ได้บอกแล้วแต่เราสิหาคนส่ง
เสื้อพ่อผ้าห่มพ่อ
เอามาเพิ่ม
ตาบางพ่อมาที่นี่
ไปเบิ่งบ้านนั่นชายทองไปแต่เสา
เออเอามื้อแรกนี่ม่วนๆเดี๋ยวอีหลาน้อยมาจังไปถ่ายรูปน้ำเพิ่นเพิ่นมาช่วง check sound 6 โมงแลงนี่แหละครับ6 โมงทุ่มนึงนี่แหละครับ
ว่าบ้านพ้นโคกนี่มันพ้นตกเลย
ได้ให้ได้ไปจับมือเพิ่น
จับมือหมาเนาะ
คงไปแต่บ่ายสองเอาโชคเอาลาบนำ
ครับครับครับอ๋อนี่คือพ่อปากเนี่ยฟังเพิ่นเออ
มันบ่ค่อยปากมา
เออเอาพี่น้องคลิปนี้ไปเบิ่งเจ้าของเด้อในช่องนี้เด้อช่อง YouTube เขา YouTube สอหนุ่มทะเบียน JO JO สอหนุ่มทะเบียน JO1 นะครับเด้อ
โอ้เลี้ยวได้บ่ได้
รถบัสมาแล้วเอาพี่น้องคลิปนี้ฝากพี่น้องไว้จำนี้นะครับ
เล่นอยู่สีขอสุ
แม่นี่แหละมาจากคันละ
จ้า
ครับครับเอาพี่น้องคลิปนี้ฝากไว้จำนี้
ได้ไม่ย่ายนี่หูมือ
เออเอาเจอกันครับคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
ถามยายนี่
ครับ